SwissValley Hip Resort เป็นรีสอร์ทที่ใครๆก็อยากมาพักเมื่อมาสวนผึ้งด้วยเหตุผลง่ายๆ สวย มีทุ่งหญ้าสีเขียวเห็นภูเขาอยู่ด้านหลัง ตัดกับท้องฟ้าสีเข้ม เป็นภาพที่สวยอย่าบอกใคร และด้วยสถาปัตยกรรมแบบ European ของรีสอร์ทที่แต่ละหลังได้แรงบันดาลใจที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นสไตล์กรีซ Spanish English Tuscany และ French ในแบบ country style แทบจะเรียกได้ว่ายกยุโรปมาไว้ที่สวนผึ้งกันเลยทีเดียว ได้มาพักที่ SwissValley แล้ว อาจทำให้การมาเที่ยวสวนผึ้งของคุณในครั้งนี้ จะเป็นครั้งที่ประทับใจมิรู้ลืมเลย SwissValley Hip Resort